หอยลายก็ตัวใหญ่ยังสดๆอยู่เลย อันนี้หอยดอง อันนี้เข้าไปกินสดๆ เนื้อแน่นๆ สดๆ ใหม่ๆ เยี่ยมเลย ไม่ใช่แมงลัก สวัสดีค่ะ นี่แม่อาดนะคะ วันนี้จะไปเที่ยวเทียนทะเลกัน วันนี้จะเอาไปซื้ออาหารสด กุ้งหอยปูปลาอะไรก็ว่าไป แต่อย่าลืมนะคะที่สำคัญกล่องโฟมค่ะ เราไปเที่ยว เราจะไปนานขนาดไหนเราก็ไม่รู้ ต้องอาศัยกล่องโฟม มันเก็บความเย็นไว้ได้นาน ถ้าพี่ๆน้องๆจะไปเที่ยวก็อย่าลืมเอาไปด้วย ตอนนี้เราไปกับลูกชายทั้งสองคนขับรถให้ และก็สามี แล้วพี่ๆน้องๆจะออกนอกบ้าน อย่าลืมนะคะ แมสอย่าลืมใส่แมสนะคะ เรา อาศัย revo คันนี้แหละค่ะ ที่พาเที่ยว มันจะได้เย็นสบายนั่งกันได้นาน นั่งกันได้ไกล ไปเที่ยวก็อย่าลืมเรามีคนละครึ่ง เราก็เอาคนละครึ่งนี่แหละ ไปใช้จับจ่ายใช้สอย ที่เราไปนี่ก็อาศัยคนละครึ่งนี่แหละค่ะ พอได้เยอะหน่อยละ คือว่าถ้าจะได้ใช้กันก็หลายคนก็ได้หลายหลายตังค์อยู่ไปเลยค่ะ เราไปเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ เทียนทะเลไปเลย
เส้นทางที่เราจะไปกันวันนี้นะครับ ออกจากบ้านก็ที่วงเวียนใหญ่นะครับผมวงเวียนใหญ่เสร็จแล้วก็จะมาเข้าตลาดพลูจากนั้นก็เข้าวุฒากาศแล้วก็เข้าเทียนทะเลเลยครับผมเป็นยังไงก็ติดตามชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ นี่แม่อาดนะคะ ตอนนี้ก็เข้าเขตชายเทียนทะเลแล้วค่ะ ตอนนี้สองฝั่งไม่ค่อยมีรถสักเท่าไห ก็ขับรถเที่ยวแบบสบายๆวันอาทิตย์ ก็พาครอบครัวมากันก็บรรยากาศก็ดีค่ะ ชายทะเลก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ เราก็พากันมาเที่ยว อากาศก็ไม่ร้อนมาก ตอนนี้ก็ยังอยู่ในรถอยู่ยังไม่ถึงที่ดีก็ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ขับรถชน ตอนนี้ขับรถชมวิวอยู่ ก่อนนี้ลูกชายก็เคยมาปั่นจักรยานเล่นกันสองคนไกลนะขับใจจากที่ วงเวียนใหญ่มาถึงที่นี่ก็ไกลนะ แต่เขาบอกว่าขับมาแล้วดีบรรยากาศดีก็เลยขับมากันเรื่อยๆ ตั้งแต่เขาเรียน ตอนนี้จบทำงานกันแล้วก็เลย ไม่ได้ขับมาเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็นานๆจะมากันทีก็ดีค่ะ อากาศดีบรรยากาศดี นี่กำลังขับรถชมวิวกันอยู่ วัดอะไรเอ่ย วัดสหธรรม ไม่ค่อยได้มาทางนี้ ก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าเป็นวัดอะไร ดูก็สวยดีนะวัดนี้ กว้างใหญ่ รีวิวข้างทาง มันเป็น โอ้ มีแม่ตะเคียนทองด้วยให้ลาภ มีผูกผ้า สงสัยจะได้หวยกันเยอะเหมือนกันโอ้ที่นี่ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วยโอ้ตรงนี้คลองตรงนี้น้ำจะหมดแห้งแล้วลึกแล้ว ไม่มีน้ำเท่าไหร่ละ วิวแถวนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย มันไม่รกมันก็ดูสบายตา แต่สงสัยจะจับกันไปหมดละ หอยปลาปูกุ้งอะไรก็ว่าไป แห้งน้ำแห้งหมดแล้ว เชิญชวนมาเที่ยวกันนะคะ ที่นี่ ก็มีแหล่งท่องเที่ยวดีๆ ให้เราดู แล้วก็มามีกินอาหารอะไรกันก็ของอร่อยอร่อยก็เยอะ อยากซื้ออะไรติดบ้าน ไปกลับบ้านก็ได้เยอะเหมือนกัน
นี่นะครับก็มาถึง ถนนที่เขาขายอาหารสดอาหารทะเลแล้วนะครับ ก็จะมีขายตามข้างทางแบบนี้นะก็บางร้านก็จะมีพวกสวัสดิการของรัฐด้วยนะครับ เช่นม.33เราชนะแล้วก็คนละครึ่งก็แล้วแต่ร้านนะครับ แล้วแต่เราพอใจว่าจะเข้าร้านไหนจับจ่ายใช้สอยยังไงนะครับ ก็ลองเลือกชมเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผม
ค่ะตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ลงจากรถมาแล้ว ก็จะไปดูอาหารสดกันว่ามันมีอะไรมั่ง ไปดูกันเถอะค่ะ ฟ้าไปนู่นแล้ว ลงมาแล้วอย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะ คนก็มีเยอะเหมือนกัน สนใจอะไรก็ดูเอา
ไม่เข้ากับอะไร
วันนี้แม่สะอาดพาชมเลยค่ะ มีอะไรดีๆก็ดูเอา
กุนเชียงหมูจ้า
ปูนี่ก็ตัวใหญ่ อันนี้ก็มีสวัสดิการ แต่เดี๋ยวไปดูกัน ไปดูเรื่อยๆ เดี๋ยวถึงเลือกเอาร้านไหน นี่หน้าหอยเยอะ นี่หอยลายโลละ50
ได้ออกมาจ้า สดใหม่ๆกันเลยนะครับ
เดี๋ยวมีกุ้งตัวใหญ่
ใหม่ๆกันเลย
มีแค่นี้เอง มีแค่นี่ร้านสุดท้าย
ได้นะจ๊ะ
โอ้นี่หอยนี่นะ4 โล 100
หอยบิดจ้าหอยบิด
นี่มันหอยอะไรดู
หอยบิด
ตัวใหญ่อะ เข้าไปทำอะไรกินนะ
ได้ถามว่า
ไม่งั้นถามเขา
หอยนี่ก็เอาไปทำอะไรเหรอ
ไปย่างก็ได้ไปต้มก็ได้ครับ
ข้างในมันเหนียวไหม
หนึบ มันจะออกหนึบๆครับ
อ๋อหนึบๆเหรอ
ใช่
เขาเรียกหอยอะไรหอยบิด
หอยบิด
อ๋อ
ถ้าทางใต้เขาเรียกแคงบิด
เอาได้แค่ลวกกับนึ่ง
ย่าง ถ้าต้มก็คือต้มไปเลยนะอย่าไปลวกนะ
อ๋อต้มมันเหนียวใช่ไหม
มัน เนื้อเขา
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราไปมันจะไม่ตายนะมันจะหุบปากแล้ว
อ๋อมันจะหุบใช่ไหมเดี๋ยวขอดูหน่อย นี่มันยังไม่ตายนี่หอยบิด เอาไปต้ม นี่ยังไม่ตาย
สดเลยครับ
ไม่เคยกิน
หอยแครงเดี๋ยวแม่อยากกินหอยแครง
หอยแครงเหรอ
แกงก็สดๆจากบ่อเลยจ้า
อยากกินหอยแครง เอาหอยอะไรบ้างอ่ะ
ดูข้าวอ้วนนะครับ
เอาไหมอ่ะ เอาไหมเอาไหม นี่หอยอะไรเนี่ย
หอยสังค่ะ
เอานี่ลงก็ได้ แล้วเอาไอ้นั่นกิโล2 โล
สรุปวันนี้ไม่สะอาดเอาอะไรบ้างครับ
สรุปวันนี้ว่าจะเอาหอยลาย หอยแมงภู่ ก็ไอหอยเนี่ย เคยกินแล้วมันเหนียว ก็เลยไม่เอา หอยลายก็ตัวใหญ่ยังสดๆอยู่เลย
บอกแม่ค้าเลยบอกแม่ค้าเลยครับ
เอาอันนี้2 โล อันนี้หอยดอง เอาไหม
เที่ยวอะไรจ้าได้จ้า
อันนี้ก็ไปกินสดๆหอยนางรม พอไหมอ่ะ
กินเย็นนี้เลยไหมผัดกินเย็นนี้เลยไหม
อันนี้มีใบแมงลักไหม
ใบแมงลักไม่มีเป็นใบจากหัวละพา
เออไม่ใช่แมงลัก <laughs> พูดผิดเอาโหระพาใส่ให้ด้วย โหระพาเอาเยอะหน่อยใส่นี่ด้วย
ได้จ้ะ
ใส่หอยด้วย
อะไรเพิ่มไหมคะ
แล้วเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวจะเอาไปนึ่งหอย
ได้จ้า
ผัดหอยนึ่งหอย อันนี้เป็นเท่าไหร่คนชนะคนละครึ่ง
คนละครึ่งครับ
สองอย่าง
จ้ะ
เอาอะไรอีก100เดี๋ยวสแกน
จ้า
ช่วย ตอนนี้ก็เอามาแค่2 อย่างก่อน เดี๋ยวเดินดูใหม่ว่ามีอะไรมั่ง
ได้นะจ๊ะพี่อะไร
พอแล้วนี้พอกินมั้ย
เย็นนี้พอแต่จะเอาอะไรอีกเดี๋ยวเดินไปดู
ทำเมนูอะไรครับวันนี้
วันนี้จะทำหอยลวก
จะเพิ่ม
หอยลายผัดหอยลายกับ ลวกหอย
จะเพิ่มไหม
อย่าเพิ่มเอาเพิ่มไหมอ่ะ
ไอ้นี่มันตายไหมครับ
เอาไว้พรุ่งนี้ได้ไหม
พี่ต้องใส่ตู้เย็นไว้นะ
มันตายก็ไม่เน่าใช่ไหม
ไม่เน่าครับถ้าใส่ตู้เย็นไม่เป็นไรครับใส่ห้องฟิตก็ได้
จะเอาอีกโลไหม
ต้มแล้วแช่เย็นไว้ผัดเช้าได้
อ๋อลวกไว้
จะต้มไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าก่อนเราผัดเราก็ต้องต้มอยู่แล้ว
ลวกไว้ด้วยแม่ระวังนะลูก ระวังรถ จะเอาร้านนี้หรือเปล่าร้านนี้เลย เดี๋ยวเดินไปดูก่อนดีกว่าปะเดี๋ยวเพิ่งมาใหม่ ตอนนี้กำลังเลือกปู เนื้อแน่นๆตัวใหญ่เหมือนกันนะ เนื้อแน่นๆเลย ลองเอาไปนึ่งกินดู
ได้อย่างลงเพราะ6 ตัวใช่ไหม
6 ตัว ประมาณ6 ตัวโล เนื้อกำลังแน่นๆเลย เอาตัวนี้เนาะ เอาลองชั่งดูได้โลไหม
โลนึงครับตะกร้ากี่
สดๆใหม่ๆ เยี่ยมเลย กลับแล้วนะคะได้ของครบแล้ว เดี๋ยวไปคุยกันต่อค่ะ อ้าว go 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 อ้าวกองอย่าลืมกอง เอาใส่ ของสดจะได้สดทนทานต้องมีกล่อง นี่เป๊ปซี่ก็ยังเย็นอยู่ <laughs> เอาใส่กล่องเอาหนักหนักหนักช่วยยกหน่อยหนัก ตอนนี้ก็กลับแล้วนะคะ ตอนนี้คนมาซื้อของก็เยอะมาก เราไม่อยากเสี่ยงติดกับโควิดพอเราซื้อของครบ แล้วก็กลับเลยไม่เสี่ยงกับโควิดนี่ปูสดๆเราซื้อของได้ครบแล้วมีปูละหอยลายปู มี อันนี้หอยลาย แล้วก็มี หอยลาย2 ถุง แล้วก็มีหอยแมงภู่โอ้ยเนื้อแน่นๆดูแลน่ากินนี่หอย อันนี้ปู เนื้อแน่นๆเลย เห็นแล้วน่ากินแต่อย่าลืมอย่างหนึ่งขึ้นรถแล้วอย่าลืม นี่สำคัญที่สุดคือ ฉีดฉีดฉีดเพราะเราลงไปซื้อของเราต้องจับเงินหยิบเงินหยิบนู่นหยิบนี่มันสกปรก แล้วก็ใช้อันนี้ฉีดฉีดโควิดจะได้ไม่มาหาเรามันจะได้ห่างไกลกับเราไป ตอนนี้ก็ กลับบ้านแล้ว เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ